ขอเชิญรับฟัง รายการธรรมะรับอรุณ โดยพระมหาดวงอำนาจสิริมังคโล จากวัดสวรรคาราม
ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลายก็กลับมาพบกับรายการ ธรรมะรับอรุณ ซึ่งจะมีในส่วนของคติธรรมะให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนั้น ได้สดับรับฟังเป็นประจำ ในบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งเช้านี้นั้นก็เป็นเช้าของวันเริ่มต้นทำงานของบุคคล ผู้ทำงานในส่วนของข้าราชการ เพราะว่าเป็นเช้าของวันจันทร์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย หลังจากที่เราได้หยุดมานี่ 3 วัน ก็คือวันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ 3 วันเนี่ยอาตมาเชื่อว่าถ้าเป็นการพักผ่อนในช่วงของวันหยุดนี่น่าจะเพียงพอ สำหรับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เป็นวันพ่อแห่งชาติดังที่ท่านทั้งหลาย ทราบดีอยู่แล้ว อาตมาเชื่อว่าในช่วงวันนั้นเนี่ยท่านทั้งหลายคงจะมีความสุข แล้วว่าเพิ่งผ่านมาไม่กี่วัน เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันนี่กลิ่นไอของความสุขนี่ก็ยังคงอยู่ ยังครุกรุ่นอยู่ ยังส่งรอยยิ้มให้แก่ท่านทั้งหลาย ได้อยู่เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเช้าของวันจันทร์เป็นวันเริ่มทำงานของวันแรกนี่ ก็อาจจะทำให้รู้สึก อย่างไรละโยมรู้สึก ไม่ค่อยอยากจะไปทำงาน อยากจะนอนพักผ่อนต่อ แต่พอพูดถึงเรื่องการทำงานนี่ ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะ เพราะว่าหลวงปู่ปัญญาหรือปัญญานันทภิกขุเนี่ยท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า ธรรมะคือหน้าที่ เมื่อใดที่เราท่านทั้งหลายประพฤติตามหน้าที่ ก็ถือว่านั่นเรากำลังประพฤติธรรมหรือปฏิบัติธรรม เขาบอกทำงาน ให้มีความสุขก็คือสนุก ทำตัวให้สนุกในขณะที่ทำงาน ในลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยถึงแม้ว่างานที่ท่านทั้งหลายจะเริ่มทำในวันจันทร์ อาตมาเชื่อว่ามันคงจะเป็นงานที่สำหรับบางท่านนะ คงจะเป็นงานที่ค่อนข้างจะหนักพอควรโยม เพราะว่ามันหมักดองไว้หลายวัน มันเป็นวันหยุดมาหลายวันแล้ว แล้วเรามา สตาร์ทในตอนนี้มันก็จะอาจจะเป็น งานที่ค้างไว้บ้างหรืออาจจะมีงานที่อื่นๆที่รอท่านทั้งหลายให้มาสะสางในช่วงของวันหยุดก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไว้ก่อนแล้วทั้งๆที่ยังไม่ได้ลงมือทำงานอย่างเต็ม 100% เพราะฉะนั้นอาตมาจึงกล่าวว่าในขณะที่ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสทำงาน อาตมาว่ามันเป็นเครื่องการันตีบ่งบอกให้เราเองได้รู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยยังมีคุณค่า ยังมีความหมาย อย่างชีวิตอาตมาเองก็ตามเนี่ยโยมถึงแม้ว่าเป็นพระที่อายุน้อยพรรษาการที่บวชอยู่ก็น้อยอายุก็ถือว่ายังไม่มากโยมแต่ก็จะว่าน้อยไหม ก็คงไม่น้อยเท่าไหร่โยมแต่ก็ยังถือว่าไม่มาก เพราะฉะนั้นอาตมาก็จะมีความสุขในขณะที่อาตมาได้ทำงาน อย่างโยมเห็นว่าอันนี้ไม่ได้พูดเพราะว่าให้โยมเห็นใจ แต่เนี่ยอย่างโยมจะเห็นว่าเสียงเริ่มเปลี่ยนไปแตกต่างจากเมื่อวาน แต่ในขณะที่เสียงเปลี่ยนเพราะว่าด้วยอาการเจ็บไข้ ก็ตามแต่อาตมาก็มีความสุขนะในขณะที่อาตมาได้กล่าวธรรมะให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ฟัง อาตมาจะรู้สึกว่าชีวิตของอาตมายังมีคุณค่าใครจะรู้ว่าชีวิตของ เด็กคนหนึ่งที่มีแม่เป็นคนเก็บขยะขายวันหนึ่งจะได้มีโอกาสมานั่งแสดงธรรมมานั่งกล่าวธรรมให้คนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยได้ฟัง ใครจะรู้ว่าชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่เมื่อครั้งตอนเป็นเด็กอยากจะเรียนใจแทบขาด แต่พ่อแม่ไม่มีเงินส่งให้เรียน ไม่มีโอกาสได้เรียนภาคปกติเหมือนเด็กคนอื่นๆเขาแต่มาวันนี้เด็กคนนี้ก็เรียนสามารถที่จะเรียนจบปริญญาตรีได้และมีหนำซ้ำสามารถที่จะนำสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นประสบการณ์ของตนเองเนี่ยมากล่าวสอนคนข้างหลังได้มากล่าวสอนเยาวชนได้มากล่าวสอนหรือกล่าวแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในบางมุมบางตอนได้นี่แหละอาตมาจึงกล่าวว่าชีวิตของบุคคลผู้ทำงานเนี่ยโยมมันเป็นชีวิตที่ไม่ได้ไร้ค่า มันเป็นเครื่องหมายบอกว่าเรายังมีคุณค่าเรายังมีความหมายเราจึงมีงานมีการทำ เพราะฉะนั้นมันพอเรานึกถึงงานที่เราได้ทำหรือเรากำลังจะทำหรือเราได้รับมอบหมายให้กระทำ อาตมาว่าอาตมายิ้มได้ในส่วนของอาตมานะถึงแม้บางครั้งงานมันอาจจะหนักหรืออาจจะทุกข์ใจจริงๆงานหนักเนี่ยเราไม่ค่อยเท่าไหร่โยม แต่งานที่มันรบกวนใจเนี่ยบางทีมันก็ลำบากเหมือนกัน แต่ทุกครั้งเมื่อเราผ่านพ้นความลำบากตรงนั้นไปได้แล้วเนี่ย อาตมาว่ามันเป็นความสุขอีกมุมหนึ่งที่เราสามารถสัมผัสได้ เป็นรอยยิ้มอีกรอยยิ้มหนึ่งที่มันแอบแฝงอยู่ในจิตใจของเรา ที่มันสามารถทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้ เมื่อนึกถึงความสำเร็จตรงนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายยังไงเช้าของวันนี้นี่พูดให้กำลังใจโยมเต็มที่เลยกับการทำงานในวันแรกของสัปดาห์ สำหรับเด็กๆก็เหมือนกันเนี่ยช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงของการเปิดภาคเรียนหรือเปิดการเรียนการสอนอยู่แต่ก็ใกล้ ที่จะสอบแล้วอีกไม่กี่เดือนโยมก็จะเปลี่ยนการศึกษาใหม่ปีการศึกษาใหม่ก็จะได้เลื่อนชั้นกันใหม่สำหรับเด็กๆก็ ในส่วนของเด็กๆเองเนี่ยอาตมาก็เห็นเยอะนะ ในช่วงวันหยุดยาวๆเนี่ยโยมอย่าว่าแต่โยมเลยแม้แต่ลูกหลานของโยมบางทีพอวันหยุดยาวๆพอจะขึ้นวันจันทร์อย่างนี้เนี่ยชักเริ่ม ออดแอดไม่อยากไปเรียนแล้วเพราะว่าหยุดมาหลายวัน ก็กระปิดกระปอยอะโยมใช้ศัพท์ถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่ทำเป็นไม่อยากจะไปเรียนเริ่มหาเหตุผลอ้างนู่นอ้างนี่บางทีอาตมาก็เห็นใจนะเห็นใจผู้ปกครอง กับเด็กในยุคนี้สมัยนี้เพราะว่ามันสอนยากโยม บางทีเทคโนโลยีต่างๆมันก้าวไกล โยมจะสอนลูกจะตามลูกบางทีตามไม่ทันเพราะลูกเดี๋ยวนี้เขาไปไกลกว่า เนี่ยจึงบอกว่าบางครั้งพอจะถึงวันจันทร์ที่โยมจะต้องทำงานเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาแค่งานอย่างเดียวที่ท่านทั้งหลายต้องรับผิดชอบมันมีปัญหาครอบครัวปัญหาอื่นๆที่ท่านทั้งหลายจะต้อง คอยสะสางคอยเคลียร์คอยประพฤติปฏิบัติในแต่ละวัน แต่อาตมาก็ยังย้ำคำเดิมอยู่เหมือนเดิมโยมว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเองเนี่ย ได้พยายามที่จะแก้ปัญหาแล้วก็แก้ปัญหานั้นผ่านพ้นไปได้ทุกๆปัญหาที่เราผ่านพ้นไปได้อาตมาเชื่อว่านั่นคือฝีมือของเรามันบ่งบอกถึงศักยภาพของความเป็นเรา ไม่ได้สอนให้โยมมีอัตตาตัวตนนะแต่บอกให้โยมเข้าใจว่านั่นคือศักยภาพของเราที่บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าเรายังสามารถที่จะทำในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ด้วยสติปัญญาของเราด้วยกำลังความสามารถของเรา เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย อาตมาจึงกล่าวย้ำอีกว่าในโลกใบนี้ขออภัยโยมบนโลกใบนี้ บนโลกใบนี้มีคนต้องมากมายนะที่เขาอยากทำงาน อยากมีงานทำอยากมีเงินเดือน ถึงแม้ว่าคนบางคนนี่ไม่ต้องการเงินเดือนหลายๆหมื่นหลายๆแสนหรอกโยมขอให้เขาได้เงิน ได้ไว้หมุนใช้จ่ายในครอบครัว เท่านั้นเขาก็เพียงพอแล้วคนหลายคนกำลังวิ่งหางานทำด้วยความยากลำบากแสนเข็ญเพราะโดยภาระต่างๆที่เขาต้องรับผิดชอบเป็นชะงัดติดหลังไว้เนี่ยโยมเขาแสวงหาที่จะทำงาน แต่บางทีก็น่าเห็นใจ คนหลายๆคนเนี่ยมีงานทำอยู่แล้วแต่กลับบ่นว่าไม่อยากทำงาน โยมลองคิดถึงสภาวะระหว่างคนสองคน คนคนหนึ่งอยากจะทำงานโยมแสวงหางานโดยที่ไม่เลือกเลยงานอะไรก็ได้ขอให้มีโอกาสได้ทำแต่เขากลับไม่ได้รับโอกาสเหล่านั้นแต่คนอีกคนหนึ่ง มีโอกาสได้ทำงานแล้ว แล้วก็งานดีด้วย เงินเดือนดีด้วย แต่วันวันหนึ่งกลับต้องมานั่งบ่นว่าเหนื่อยจังเลย ไม่อยากจะทำแล้ว งานอย่างนี้มันเหนื่อย อยากจะ early แล้วนี่ อยากจะลาออกแล้วนี่ ทั้งๆที่ตัวเองมีงานทำอยู่งานมันก็หนักทุกอย่างแหละโยม แต่บางทีบางครั้งนี่เราก็ต้องสู้ในส่วนของงาน เพราะอย่างที่บอกในตอนต้นว่า มันบ่งบอกถึง ศักยภาพของความเป็นเรา ว่าเรามีคุณภาพแค่ไหน ถ้าหากว่าเราไม่มีคุณภาพไม่มีศักยภาพเขาคงไม่จ้างเราทำงานนะญาติโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในขณะที่เราทำงานเนี่ยถามว่า เรามีความรู้สึกอย่างไรอาตมากล่าวในตอนต้นแล้วว่า ทำงานให้สนุกเป็นสุขในขณะทำงานก็กล่าวในเชิงลักษณะแบบนี้ แต่คนบางคนทำงานไปเครียดไปก็มีเยอะแยะนะ อาตมาเห็นแล้วบางทีก็น่าเห็นใจ ถามว่า เครียดแล้วก็ยังจะต้องทำอีก เครียดแล้วก็ยังจะต้องทำงานนั้นอีก แต่ก็ไม่เข้าใจว่าจะเครียดไปเพราะเหตุใด ในขณะที่ เครียดก็ยังต้องทำนะ ถามว่าเครียดแล้วไม่ทำได้ไหมไม่ได้ เครียดแล้วไม่ทำได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ ไม่ได้แล้วก็ทำงานเครียดไปทำงานเครียดไปอาตมาว่าเขาขาดทุน ใครที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยขาดทุนในชีวิตของการทำงานของเขาเอง แต่ถ้าหากว่าเปลี่ยนความเครียดเนี่ย ถ้าเป็นภาษาในยุคใหม่เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสใช่ไหมโยม พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนความเครียดเป็นแรงบันดาลใจ เปลี่ยนปัญหาคนรอบข้าง ที่หันไปทางไหนก็คนนั้นก็อย่างนั้นคนนี้ก็อย่างนี้ เปลี่ยนคนรอบข้างให้เป็นมิตร หรือเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรเนี่ย เปลี่ยนคนรอบข้างให้เป็นแรงบันดาลใจให้เรามีความกระตือรือร้น ให้เรา มีแรงในการฮึดสู้ที่จะทำงานเพื่อที่จะให้ได้ผลงานนั้นออกมาอย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานในบริษัท หรือทำงานเพื่อสังคม ก็หวังให้สังคมนั้นได้รับประโยชน์อันสูงสุดจากกำลังจากสติปัญญาความสามารถในการทำงานของท่านทั้งหลายนี่แหละ อาตมาว่าเท่านี้ก็ถือว่าน่าจะเพียงพอแล้วกับชีวิตของการทำงาน แต่ส่วนเงินเดือนที่ได้เนี่ยโยมมันเป็นผลตอบแทนหรือเรียกว่าเป็นผลพลอยได้ จริงๆแล้วก็คือตัวเนื้องานต่างหากที่เป็นเป้าหมายสำคัญในชีวิตของท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นยังไงก็ท่านทั้งหลายมีโอกาสนะอย่างที่อาตมากล่าวว่าเรามีโอกาสทำงานเอานะโยม เช้านี้เป็นเช้าของการทำงานเช้าแรกมันเหนื่อยหน่อยเดี๋ยวเราก็ชินพอผ่านวันจันทร์ได้เอ้ยวันจันทร์ผ่านได้แล้วเดี๋ยวก็วันอังคารแล้ว เห็นไหมโยมบอกกับตัวเองเนี่ยอาตมาพูดเป็นภาษาวัยรุ่นเลยนะนี่เป็นภาษาชาวบ้านวัยรุ่นเลยว่าเอ้ยผ่านวันจันทร์ไปได้แล้วเดี๋ยวก็วันอังคารเดี๋ยวก็วันพุธวันพฤหัสอ้าววันศุกร์เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เราได้หยุดอีกแล้วเห็นไหมได้พักผ่อนอีกแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ตลอดสัปดาห์ยกเว้นแต่มีสัปดาห์ไหนที่มีวันหยุดเป็นกรณีพิเศษ เราก็ยังจะได้มีโอกาสในส่วนตรงนั้นอีกที่เป็นวันหยุดของท่านทั้งหลายเพิ่มเติมในการทำงานของท่านทั้งหลายก็ลดน้อยลงไปอีก1วันนี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวิถีชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้มีเหนื่อยบ้างมีทุกข์บ้างมีสุขบ้างคละเคล้ากันไป อาตมาว่าถ้ามองชีวิต เอาแต่ความสุขอย่างเดียวบางทีมันก็อาจจะจืดชืดไปหน่อยแต่จริงๆในหลักของธรรมะก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละโยมเป็นชีวิตที่มีความสุขเรียกว่าบรมสุขเลยทีเดียวแต่ในเมื่อเรายังใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอาตมาก็มองว่ามันเป็นสีสันดีมีอะไรท้าทายให้เราได้ศึกษา ให้เราได้เรียนรู้ในการทำงานในแต่ละครั้งของเราเอาละนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายดังที่กล่าวว่าเช้านี้เป็นเช้าของวันจันทร์เป็นวันทำงานวันแรกอาตมาภาพก็ขอให้ท่านทั้งหลายทำงานด้วยรอยยิ้มทำงานด้วยความสุขทำงานด้วยใจที่บริสุทธิ์ที่อยากจะทำงานแล้วผลงานตรงนั้นเนี่ยมันจะออกมาดีอย่างไรอาตมาขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านแล้วกันโยมในยามเช้าๆอย่างนี้นะ อาจจะฟังแปลกหน่อยบอกพระเป็นกำลังใจก็เป็นภาษาชาวบ้านนะโยมเอาแบบฟังธรรมะง่ายๆไม่เครียดก็เป็นกำลังใจให้ญาติโยมแล้วกันยังไงก็ขอให้สู้กับการทำงานคนข้างหลังยังรอโยมอยู่อีกเยอะแยะมากมายก็เช้านี้ก็ทำงานให้มีความสุขแล้วกันเอาล่ะโยมฟังธรรมก็ต้องมีความสุขด้วยนะแล้วโยมทำงานโยมก็จะมีความสุขในการทำงานท้ายที่สุดแห่งการกล่าวธรรมในเช้าของวันนี้นั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายท่านทั้งหลายจะคิดนึกสิ่งหนึ่งประการใดอันไม่เหลือวิสัยและเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซร้ขอสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและพลันสำเร็จแก่บรรดาญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านเถิดขอเจริญพร
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย